มีแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง เธอสิ้นเนื้อประดาตัวจากสามีที่ไม่เอาไหน เพราะพนันออนไลน์หนี้สินรุงรังมากมาย นาทีนั้นเธอนั่งอยู่กับลูกสาวตัวน้อยของเธอ มาท่าตัวน้อยวัยสามขวบกว่าๆกำลังพูดจา เธอรับรู้ความรู้สึกของผู้เป็นแม่อยู่ตลอด หญิงสาวปรับทุกข์กับลูกสาวของเธอ ว่ารถกำลังจะถูกยึด ค่าเช่าบ้านเราก็ยังไม่มีจ่าย งานแม่ก็ยังไม่มีทำ แม้หญิงสาวจะรู้อยู่เต็มอกแล้วว่าลูกสาวเธอนั้นคงไม่เข้าใจในสถานการณ์ที่เธอกำลังพบเจอในตอนนี้ แต่สิ่งที่ลูกสาวเธอตอบกลับมานั้นทำให้เธอประหลาดใจอย่างยิ่ง ได้ เดี๋ยวหนูจะช่วยแม่เอง โธ่แม่มาท่าตัวน้อย หนูยังไม่เข้าใจถึงประสบการณ์ของผู้ใหญ่ดีหรอก และนั่นก็คือเอฟเฟกต์ Dunning-Kruger คนที่รู้น้อยมักคิดว่าตัวเองรู้เยอะ แต่สำหรับมาท่าแล้วมันก็เป็นไปด้วยความใสซื่อไร้เดียงสาของเธอ เอฟเฟกต์ Dunning-Kruger อธิบายถึงปรากฏการณ์ที่มีคนที่มีความรู้น้อย มักประเมินความสามารถของตนเองสูงเกินไป ในขณะที่คนที่มีความรู้มาก มักประเมินว่าความสามารถของตัวเองนั้นก็ต่ำเกินไปด้วย ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากคนที่มีความรู้น้อยมักไม่ตระหนักถึงข้อจำกัดของตนเอง พวกเขาอาจไม่สามารถรับรู้ถึงสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ได้จริงๆ ดังนั้นจึงประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป ในขณะที่คนที่มีความรู้มากมักตระหนักถึงข้อจำกัดของตนเอง พวกเขาอาจรู้ดีว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่พวกเขายังไม่รู้ ดังนั้นจึงประเมินความสามารถของตนเองต่ำเกินไป เอฟเฟกต์ Dunning-Kruger มักถูกนำมาใช้อธิบายพฤติกรรมของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง คำว่า Dunning-Kruger ตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์สองคน ชื่อเดวิด ดันนิง และจัสติน ครูเกอร์ ผู้ค้นพบปรากฏการณ์ทางจิตวิทยานี้เป็นคนแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวกเขาได้ทำการวิจัยหัวข้อ ไร้ทักษะและไม่รู้ตัว โดยทดสอบคนกลุ่มหนึ่งเกี่ยวกับไวยากรณ์ อารมณ์ขัน และตรรกะ ในการทดลองแรกผู้เข้าร่วม หกสิบห้า คน ถูกขอให้ให้คะแนนเรื่องตลกที่พวกเขาคิดว่าคนอื่นจะมองว่าตลก คนที่คิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มีความรู้เรื่องอารมณ์ขันรอบรู้เรื่องตลกดีที่สุดนั้นคือคนที่ทำข้อสอบได้แย่ที่สุด จากนั้นดันนิงและครูเกอร์ก็ได้ให้ผู้เข้าร่วมคนเดียวกันนั้นเข้าไปทดลองการสอบไวยากรณ์และตรรกะในระดับต่างๆ และผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนเดิม โดยส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุด คือผู้ที่มีความมั่นใจมากที่สุดในการสอบ ในภายหลังถึงแม้ว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือทำผลงานการสอบได้ดีนั้น มักจะประเมินความสามารถของผู้อื่นให้สูงกว่าความเป็นจริงอยู่ตลอด สาเหตุหลักมาจากการที่พวกเขามีความมั่นใจในตนเองเป็นอย่างดี และมักจะมองข้ามจุดอ่อนของผู้อื่น ตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมคนเรานั้นถึงประเมินความสามารถของตนเองได้สูงเกินไป แม้ว่าพวกเขาเองจะสอบตกก็ตาม ความจริงก็คือเมื่อเรามีความรู้เพียงเล็กน้อย กี่ยวกับเรื่องหนึ่งเรามักจะคิดว่าเรารู้มากกว่าที่เรารู้จริงๆเรามีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่เรายังไม่รู้มากพอที่จะตระหนักว่ายังมีสิ่งอื่นอะไรอีกมากมายที่เรานั้นยังไม่รับรู้เรายังขาดทักษะที่จำเป็นในการประเมินความรู้และความสามารถของเราอย่างถูกต้องดังนั้นจึงคิดว่าเรานั้นเก่งกว่าที่เราเป็นจริงๆลองนึกภาพดูนะว่าคุณเพิ่งดูสารคดีใน YouTube ความยาว สามสิบ นาทีเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชีวิตนอกโลกคุณรู้สึกมั่นใจมากเกี่ยวกับความรู้ของคุณเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ไม่ได้รับการพิสูจน์ว่ามีจริงแต่ยังไงก็เถอะคุณยังไม่ได้ทำการวิจัยอื่นใดเกี่ยวกับชีวิตนอกโลกเลยคุณยังไม่เคยไปในอวกาศและแน่นอนว่าคุณยังไม่มีเพื่อนเป็นเอเลี่ยนเลยสักคนหนึ่งจากนั้นคุณก็ได้รับการทดสอบเกี่ยวกับชีวิตในฐานะมนุษย์ต่างดาวคุณจะต้องตอบคำถาม ยี่สิบ ข้อคุณคิดว่าตัวเองจะต้องผ่านการทดสอบอย่างแน่นอนหรืออย่างน้อยก็ทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยความเป็นจริงก็คือคุณมีโอกาสน้อยมากที่จะผ่านการทดสอบนั้นสารคดีเพียงเรื่องเดียวไม่เพียงพอที่จะให้ความรู้แก่คุณเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชีวิตนอกโลกอย่างครอบคลุมคุณเพิ่งค้นพบส่วนปลายของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นแต่คุณไม่ได้รู้ขนาดของน้ำแข็งใต้น้ำเลยดังนั้นคุณจึงมีโอกาสที่คุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งบริษัทวิศวกรได้ทำแบบสอบถามกับวิศวกร วิศวกรทุกคนในบริษัทหนึ่งให้คะแนนงานของตนและพิจารณาว่าตนเองทำงานได้ดีเพียงใดเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆวิศวกร สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าพวกเขาอยู่ในกลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับต้นๆในบริษัทในอีกสถานการณ์หนึ่งพวกครูอาจารย์ถูกสอบถามว่าพวกเขานั้นทำงานโดยเฉลี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยอาจารย์ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของอาจารย์ทั้งหมดเลยในการทำการสำรวจครั้งนี้เชื่อว่าพวกเขาทำงานสูงกว่าค่าเฉลี่ยตัวเลขที่ท้าทายความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์คุณคิดว่าพวกอาจารย์ที่ให้คะแนนคนอยู่เสมอเนี่ยจะสามารถประเมินตนเองได้อย่างแม่นยำแค่ไหนแต่ความจริงก็คือเราทุกคนก็ต่างตกเป็นเหยื่อของปรากฏการณ์ Dunning-Kruger ได้กันทั้งนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอาจารย์หรือสถานะนักศึกษานักวิทยาศาสตร์บางคนก็แย้งว่าผลกระทบของ Dunning-Kruger เนี่ยไม่ได้เกิดจากการประเมินตนเองที่ไม่ดีหรอกแต่ว่ามันเกิดจากคนที่อยากอวดเก่งกันตั้งหากแต่เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เพราะเอฟเฟกต์นี้ก็เกิดขึ้นได้แม้ในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นต้องอวดเก่งเลยก็ตามความจริงก็คือเราไม่สามารถประเมินทักษะที่เรารู้น้อยได้ดีหรอกเพราะเราไม่ได้รู้ดีว่าอะไรดีหรืออะไรที่มันไม่ดีไม่เห็นทั้งสองด้านอภิปัญญาคือการรู้ทันความคิดของตัวเองวางแผนติดตามและประเมินตัวเองได้มันคือการเช็คเรตติ้งตัวเองในสมองงานวิจัยของ Dunning-Kruger พบว่ายิ่งคนรู้น้อยเท่าไหร่อภิปัญญาก็จะยิ่งลดน้อยลงเท่านั้นนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไม่รู้ถึงความไร้ความสามารถของตนเองงั้นสิ่งนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแปลกมากเลยสินะเพราะมันก็คงหมายความว่าคนดังๆในวงการอะไรต่อมีอะไร มักจะเป็นคนที่รู้อะไรน้อยที่สุด เบรทัน ลัสเซล เขาเคยพูดไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว และมันก็เป็นจริงมาจนถึงทุกวันนี้ ยิ่งกว่าที่เคยด้วยซ้ำ เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเวลานะ แต่มันเป็นเอฟเฟกต์ของ Dunning-Kruger ในที่ทำงานต่างหากสิ่งที่น่าเศร้าก็คือคนที่รู้น้อยก็คือคนที่มีโอกาสเรียนรู้น้อยที่สุดเช่นกัน ลองนึกถึงวิศวกร สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อว่าตนอยู่ในกลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ แรก พวกเขาก็มักจะเพิกเฉยต่อโอกาสในการเรียนรู้จากเพื่อนร่วมงานเช่นกัน เพราะว่าพวกเขาเชื่ออยู่แล้วว่าพวกเขาเก่งที่สุด ในทางกลับกัน คนที่เก่งที่สุดไม่ได้ตระหนักว่าพวกเขาจะพิเศษมาก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่พยายามสอนผู้อื่น แม้ว่าพวกเขาจะเป็นคนที่ควรทำอย่างนั้นก็ตาม สุดท้ายบริษัทก็หยุดนิ่งชีวิตก็เหมือนกับบริษัทนี้มาก มันเหมือนยังไงเหรอ ปัจจุบันเมื่อเราเข้าไปในโซเชียลแล้วเราก็จะเห็นเสียงที่ดังที่สุด คือคนที่รู้น้อยที่สุด ทุกๆที่ที่คุณหันไปก็จะมีกูรูจอมปลอม พยายามสอนคุณให้เป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน พวกเขามีความรู้น้อยมาก แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดพวกเขาจากการขายคอร์ส ขายสินค้ามูลค่าหลายพันล้านบาท ด้วยชุดข้อมูลความรู้พื้นฐานแบบเดียวกันที่คุณก็สามารถได้รับจาก Google แถมทุกวันนี้เราก็ยังมี ChatGPT แล้วด้วย ที่น่าเศร้าก็คือคนส่วนใหญ่เชื่อพวกกูรูพวกนี้มาก เพราะว่าพวกเขาอ่ะดูมั่นใจมาก กว่าจะรู้ตัวว่าโดนหลอกก็สายไปแล้ว ในสมัยนี้การให้ข้อมูลแบบผิดๆกลายเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากกว่าความที่คนนั้นไม่รู้ซะอีก คนส่วนใหญ่ดูหัวข้อข่าวสั้นๆ เพียงแค่พาดหัวข่าวแล้วก็แสดงความคิดเห็นลงไปเลย แล้วยังคิดว่าตัวเองนั้นรู้ทุกอย่าง รีบร้อนที่จะแสดงความคิดเห็นโดยไม่ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อน บ่อยครั้งที่เรากำลังฟังคนที่มั่นใจที่สุด แต่ว่าพวกเขานั้นไม่ใช่คนที่มีความรู้มากที่สุด เราเชื่อคำพูดของคนที่พูดเสียงดังที่สุด แทนที่จะเชื่อคำพูดของคนที่มีความรู้มากที่สุดเช่นกัน ถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เป็นคนที่เสียงดังที่สุด แล้วทำไมคนที่รู้จริงถึงไม่ออกมาพูดกันบ้างล่ะ ก็ต้องขอบอกอีกครั้งนี่คือปรากฏการณ์ Dunning-Kruger เมื่อผู้เข้าร่วม หกสิบห้า คนได้รับการทดสอบ สาม ครั้งโดยดันนิงและครูเกอร์ ผู้ที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดมักรู้ตัวว่าพวกเขาทำได้ดีทีเดียวในการสอบ แต่ยังไงก็เถอะ พวกเขานั้นก็กลับคิดว่าคนอื่นๆก็ทำได้เช่นกัน พวกเขาประเมินคนอื่นนั้นสูงเกินไปในการสอบจริง และพวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับผลลัพธ์ของพวกเขาเอง เมื่อดันนิงและครูเกอร์ร้องขอให้พวกเขาทำแบบสอบถามประเมินตัวเอง พวกเขาก็จะประเมินตัวเองได้ต่ำเกินกว่าความเป็นจริงอยู่ดีด้วยเหตุนี้ผู้ที่มีความเข้าใจและความรู้จึงเต็มไปด้วยความสงสัยและความไม่แน่ใจ คนที่มีความรู้มากที่สุดไม่รู้ตัวว่าตนมีความรู้จึงพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะพูด มันก็เป็นเรื่องง่ายนะสำหรับเราที่จะคิดว่าเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นกับเราได้อย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติ มันก็คงจะเกิดขึ้นกับผู้อื่นด้วย และมันก็เป็นเรื่องง่ายอีกเช่นกันที่จะคิดว่าเรานั้นไม่ใช่คนพิเศษ และทุกคนก็ทำได้เช่นกัน เหมือนที่เราก็เคยทำแต่ในความเป็นจริงนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นที่จริงแล้วหากคุณคิดว่างานของคุณยังไม่ดีพอ งานของคุณก็อาจจะดีกว่างานของคนอื่นๆอยู่แล้วแหละ เพราะมันก็จะไม่เหมือนกับคนที่อยู่ท้ายแถว คุณรู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้ ดังนั้นคุณจึงเต็มใจที่จะปรับปรุงมากขึ้นเอาจริงๆแล้วเอฟเฟกต์ Dunning-Kruger น่ะมันก็ไม่ได้เลวร้ายไปทั้งหมดหรอกนะครับ อันที่จริงนี่ก็เป็นเหตุผลส่วนใหญ่ที่เราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้เหมือนกันนะ ช่องของผมเนี่ยก็เริ่มโดยการไม่รู้เลยว่า YouTube เนี่ยมันยากแค่ไหน อัลกอริทึมเนี่ยมันสามารถทำร้ายเราได้แย่แค่ไหน ตัวเลขบนหน้าจอนั้นส่งผลต่อมูลค่าของงานคุณแค่ไหน ตอนแรกผมไม่รู้อะไรเลย สิ่งที่ผมรู้คือการสร้างวิดีโอและอัปโหลดมันลง ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าถ้ารู้ว่ามันจะยากแค่ไหนในระยะยาว ผมคงไม่เริ่มต้นมันเลยด้วยซ้ำในทางหนึ่งเอฟเฟกต์ Dunning-Kruger เนี่ยก็ช่วยให้เราสามารถเริ่มก้าวแรกของเราได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรมากเกินไปกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานั้นก็ยังไม่ได้รู้จักมันดี มันทำให้เรามีความมั่นใจในการเริ่มต้นแต่เมื่อเราเริ่มทำขั้นตอนแรกแล้วเราก็จะต้องอยู่กับความไม่สบายใจกันสักพักหนึ่งเพราะเราอาจจะไม่มั่นใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรารู้เราต้องต่อสู้กับอคติด้านความรู้ความเข้าใจและตระหนักว่าเราน่ะเพิ่งเริ่มต้นและเส้นทางไหนอีกยาวไกลเรามักถูกสอนว่าอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นและส่วนใหญ่แล้วนั่นก็เป็นคำแนะนำที่ดีเยี่ยมมากเลยนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วการเปรียบเทียบเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายเสมอไปนะเมื่อเราเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นเราจะประเมินได้ดีขึ้นว่าเราเนี่ยทำได้ดีมากขึ้นเพียงใดลองนึกถึงผู้เข้าร่วมการทดลองของดันนิงและครูเกอร์ดูหากผู้ที่ได้รับคะแนนต่ำสุดแสดงคะแนนของผู้ที่เข้าร่วมทั้งหมดภายหลังพวกเขาจะเข้าใจว่าพวกเขาไม่ได้มีความรู้เท่าที่คิดเลยหากคุณมั่นใจว่าคุณรู้มากแค่ไหนให้คุณหยุดสักครู่หนึ่งหายใจเข้าลึกๆก่อนทีนึงใช้เวลาของคุณก่อนที่จะแชร์ข้อมูลนั้นกับผู้อื่นตั้งคำถามกับมุมมองและความคิดเห็นที่มีมายาวนานของคุณเพราะอาจจะมีข้อมูลใหม่ๆที่กระจ่างขึ้นเพื่อพิสูจน์หักล้างสิ่งที่คุณนั้นยึดถืออย่างสุดหัวใจอยู่นั่นไงล่ะลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นและคำวิจารณ์แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงที่ผู้คนน่ะไม่ควรกีดกันความฝันของคุณคุณก็ต้องเข้าใจว่าบางครั้งคุณอาจจะประเมินทักษะของคุณนั้นสูงเกินไปดังนั้นจงวิจารณ์และพิจารณาอย่างรอบคอบและถ้าหากคุณทำเช่นนั้นนะครับคุณก็จะได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งหรือสองสิ่งที่คุณนั้นยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยเมื่อคุณตระหนักดีถึงอคติทางอภิปัญญาที่เป็นผลของ Dunning-Kruger เนี่ยคุณก็จะรู้ว่าเมื่อใดควรขอคำวิจารณ์และขอข้อเสนอแนะอย่างเป็นกลางและเมื่อใดควรวางใจความสามารถของตนเองและตระหนักว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณอาจจะเป็นคนพิเศษก็ได้อย่าพอใจกับความรู้เล็กๆน้อยๆที่คุณมีปรับปรุงต่อไปเรียนรู้ต่อไปถามคำถามอยู่เสมอและอยากรู้อยากเห็นความอยากรู้อยากเห็นของคุณจะได้รับการตอบแทนไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามเหมือนกับสาวน้อยมาท่าตอนต้นคลิปเธอก็แค่มีความจริงใจอย่างใสซื่อที่อยากจะช่วยแม่ของเธอให้พ้นทุกข์แต่เธอก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าเธอจะทำยังไง